ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ข้าพเจ้านางสาวเพชรดายินดี ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโคกศรีห้วยยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวเพชรดายินดี เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ หมู่ สาม ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหมักบ้านเหล่าโคกกลาง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอุดรพิชัยรักพิทยา ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านโคกศรีห้วยยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง รวม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง ครูเวรประจำวันจันทร์ งานงบประมาณ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและบุคคล มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครูและปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด มีการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชนและของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจสังคมการเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รักเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนผู้บริหาร เพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่นและปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆหรือการดำรงชีวิตของตน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้การพัฒนาวิชาชีพและสังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ มีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยมีทักษะและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ดูแลความเรียบร้อยของงานต่างๆ และมีการพัฒนาทีมงานโดยเข้าร่วมประชุมอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอยู่เสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสมเต็มความสามารถ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ มีการใช้ภาษากายภาษาพูดในการสื่อสารและการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม